สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับ jane อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย jane มี life hack ให้เพื่อนๆได้ดูกัน คืออันนี้เนี่ย jane เพิ่งค้นพบมาไม่นานนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆหรอในชีวิตจริงๆหรอแก เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับที่เกี่ยวกับนี่เลย ผ้าอนามัยนั่นเองนะคะสาวๆหลายๆคนก็แบบเอ๊ะผ้าอนามัยจะเอามาทำอะไร เฮ้ยเคล็ดลับในวันนี้ถ้าเกิดทุกคนค้นพบเนี่ยจะแบบว่า oh my god มาก เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมแล้วกันเราไปดูกันเลยค่ะสาวๆคะรู้หรือเปล่าว่าผ้าอนามัยเนี่ยสามารถปกปิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของเต่าน้อยของเราแถมยังทำให้เต่าน้อยของเราเนี่ยขาวเนียนอีกด้วยนะคะเฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันสามารถทำได้ค่ะ สิ่งที่จะทำนะคะคือแกะผ้าอนามัยออกมา และเอาเขาเนี่ยมาแปะในแขนเสื้อเราตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เป็นแขนเนาะแปะไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ พอติดเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะว่ามันก็จะพอดีกับบริเวณจักแร้ของเราเลย แล้วก็ใส่สวมเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อแบบอะไรก็ตามนะเสื้อยืดหรืออะไรก็ได้นะคะ สามารถใส่แบบนี้ได้เลย และตัวผ้าอนามัยเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดูดซับน้ำออกไปนะ แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถระงับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะ อย่างเช่นกับ ผ้าอนามัยของเราเนี่ยประจำเดือนมันก็มีกลิ่นใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นต่างๆ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นของโซฟีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกลิ่นอโรมานะคะ เป็นกลิ่นผลไม้ เป็นกลิ่นดอกไม้อะไรก็ว่ากันไปนะ มันมีกลิ่นซากุระกลิ่นนู่นกลิ่นนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็เลยสามารถระงับกลิ่นกายได้ค่ะ ก็จะเป็นอีกวิธีนึงที่ทำให้สาวๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้โรลออน เพราะว่าโรลออนเนี่ยมันจะมีพวกแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ซึ่งถ้าเราฉีดโรลออนหรือฉีดน้ำหอมลงไปเนี่ย มันจะทำให้เต่าของเราเนี่ยดำได้ค่ะ และทำให้ผิวเนี่ยไม่เรียบเนียน นี่คือสาเหตุเลยที่ทำไมผิวรักแร้ของ jane เนี่ยเรียบเนียนหลายๆคนชอบถาม jane มาใช่ไหมคือ jane เป็นคนไม่ใช้โรลออนอย่างแรกเลยคือไม่ใช้โรลออน การใช้ของพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เต่าของเรายิ่งดำนะคะ ยิ่งไปขัดยิ่งไปทำอะไรกับมันมากๆ มันก็จะยิ่งดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผ้าอนามัยของเราดีกว่าค่ะ อีกวิธีหนึ่งเลยนะคะสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมเวลาเราแต่งหน้าแล้วก็ชอบมี fall out หล่นลงมาแบบมีสีอายแชโดว์ตกลงมาแล้วทำให้มันเปื้อนหน้าหน้าดำไปหมดเลย แล้วต้องมาลบหน้าแล้วก็แต่งหน้าใหม่เสียเวลานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีเจ้านี่เลยผ้าอนามัยอีกแล้ว พอแกะออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ จะใช้กรรไกรนั่นเองทำการตัดตรงกลางนะคะ พอตัดเขาเป็น2ชิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ เอามา แปะใต้ตาเราแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราแต่งตาลงไปนะคะ ยังไงเนี่ยมันก็จะไม่หล่นมาตกตรงบริเวณหน้าเราแน่นอนค่ะ พอเราทาเนี่ยมันก็จะลงมาตรงนี้พอดี ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่มี false out ตกลงมาให้กวนจิตใจ เราต้องมาลบหน้าแล้วเริ่มแต่งหน้าใหม่เลยค่ะ ก็เป็นแฮกที่ jane รู้สึกว่ามันช่วยชีวิตดีจริงๆค่ะ อีกปัญหาหนึ่งก็เป็นอีกปัญหาที่น่าอายมากๆเลยสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบใส่ disco pants หรือว่าเลกกิ้งนะคะ เวลาเราใส่และตรงระหว่างขาแล้วเนี่ยมันเป็น camel toe นะคะ ภาษาไทยเจไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่ภาษาอังกฤษ camel toe ก็คือเท้าของ อูฐนั่นเอง แล้วเท้าของอูฐเนี่ยมันเป็นสองแฉกแล้วมันเป็นรูปหน้าตา อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะรัดเป้าเราแล้วเป้าตุงแล้วมันดูน่าเกลียดมากสำหรับสาวคนไหนที่มีปัญหา jane ก็มีปัญหา ก็กล้ายอมรับความจริงนะคะ ว่าเป็นอีกสาวที่มีปัญหาเรื่องตรงนั้นมากเวลาเราใส่กางเกงยีนรัดๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรเกิดขึ้นออกมาโดยที่เราไม่ตั้งใจนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะสาวๆเรามีทางแก้ค่ะ jane ก็จะเอาผ้าอนามัยออกมานะคะ ปกติแล้วเนี่ยสาวๆคงคุ้นเคยกับวิธีการแปะผ้าอนามัยในแนวตั้งแบบปกติที่เราแปะกันใช่ไหมคะ ในแนวตั้งแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะทำการติดแนวนอนแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะหันหลัง พับผ้าอนามัยนะคะ ให้เขาเป็นกาวติดกัน แบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ พอเราหันกลับมาเนี่ยมันก็จะเป็นการติดผ้าอนามัยในแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการใส่ปกติของเราและก็ค่อยใส่เลกกิ้งหรือว่า disco pants นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะไม่เห็นร่องตรงกลางแล้วค่ะ ก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อีกข้อนึงนะคะที่เราสามารถใช้ประโยชน์จากผ้าอนามัยได้เนี่ยก็คือรองเท้าส้นสูงนั่นเองใครเคยเป็นไหมเอ่ยใส่แล้วมันก็กัดแล้วมันก็เมื่อยแล้วมันก็โอ้ยเจ็บปวดทรมานนะคะ และในวันนั้นนะคะ เราไม่สามารถจะออกไปซื้อที่แผ่นรองเท้าได้ทันทีทันใดใช่ไหมมันก็ต้องไปซื้อที่ร้านรองเท้า ซึ่งมันหายากพอสมควรนะคะ ในบางทีในเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราสามารถเข้าไปเซเว่นอีเลฟเว่นและซื้อผ้าอนามัยมาค่ะสาวๆ เฮ้ยมันสะดวกจริงๆอะแล้วก็แค่ดึงผ้าอนามัยออกมานะคะ แล้วก็จะติดลงไปในบริเวณที่เราใช้น้ำหนักมากที่สุดนะคะ ก็ติดลงไปเลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถมีรองเท้าที่มีแผ่นรองรองเท้าที่เราไม่ต้องไปหาซื้อแพงด้วย แล้วก็ลำบากในการหาซื้อ เราสามารถหาซื้อในร้านสะดวกซื้อแบบนี้ง่ายๆ หรือว่าเอาของที่บ้านก็ได้ และนอกจากที่จะทำให้รองเท้าเราเนี่ยใส่สบายขึ้นนะคะ มันสามารถทำให้รองเท้าของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะดูดเหงื่อนะคะ และก็จะดูดกลิ่นสกปรกอีกด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถใช้ผ้าอนามัยเป็นตัวดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ ไม่ว่าจะที่รถที่ตู้เก็บรองเท้า ตู้เก็บเสื้อผ้า หรือว่าที่ต่างๆที่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากเลยค่ะจะเอาผ้าอนามัยที่สะอาดนะคะ และก็ใช้น้ำหอมกลิ่นที่เราชอบฉีดลงไป แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย jane ก็จะเอาผ้าอนามัยเนี่ยไปติดแอบตามตู้ต่างๆ ที่เรามีกลิ่นอับที่เราไม่ชอบคือในรถค่ะสาวๆเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์เหนียวๆไว้เรียบร้อยแล้ว พอเราติดเข้าไปเนี่ยแอบติดข้างๆรถแบบนี้นะคะ แค่นี้เนี่ยเราก็จะมีที่เก็บกลิ่นและไม่มีใครมองเห็นและก็ประหยัดเงินอีกด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่กี่บาทเอง และนี่ก็คือ life hack ที่จะนำมาฝากให้ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับสาวๆเนาะ ก็ถ้าเกิดเป็นผู้ชายอาจจะอายในการซื้อผ้าอนามัยก็อาจจะฝากแฟนฝากคุณแม่ซื้อมาแล้วลองทำดูนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ jane รู้สึกว่าประหยัดและก็ฉลาดมากอีกด้วยค่ะ งั้นวันนี้ jane ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง jane นะคะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย